สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Morethirteen FISHING Channel นะครับ วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับได้ติดตามผมในเพจหรือว่า Facebook นะ ผมก็จะเอ่อเหมือนลง การ restoration นะครับ หรือว่าการซ่อมแซมสีเหยื่อไว้นะครับ ก็ส่งเหยื่อไปให้ ช่างฝีมือนะครับ คนไทยทำนะครับ ก็จะเป็นสี่ตัวที่เพื่อนๆเห็นนะเนี่ย อ่าทำไมวันนี้ถึงต้องมารีวิวนะ เพราะว่า อย่าง เช่นเจ้าเหยื่อตัวนี้นะครับ เป็นเพื่อนรักผมให้มานะครับ นี่ อันนี้คือ เจ้าป๊อปให้มานะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจำได้ไหมนะครับ เพราะว่าสีเดิมอ่ะมันจะเป็นสีคล้ายๆเออ เป็นสีใสๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็น เอส พี ตัวนี้นะขอกระพงครับดีมากนะครับ กัดดีมาก มันกัดจนแบบว่าสีมันหายไปหมดแล้วอะแล้วก็ เห็นแล้วมันเสียดายนะครับ ก็เลยแบบว่า พยายามหาช่างที่แบบว่างานฝีมือดีๆนะ แล้วก็ไปเจอกับน้าท่านหนึ่งใน Facebook นะครับ ก็ จัดการให้น้าเขา รังสรรค์สีใหม่ให้เลยนะครับ นี่ก็กลายเป็นสีดำสลิมนะเพื่อนๆนะ เนี่ย เพราะว่าเหยื่อบางตัวนะครับ อย่างอย่างเจ้าตัวเนี้ย เนี่ยมาเรียนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น เอส พี นะ อย่างเจ้าตัวเนี้ย ความจริงสีมันแบบถลอกเละไปแล้วนะครับ ตอนเนี้ย แต่ว่ามันเป็นเหยื่อที่แบบว่าเวลาผมใช้ไปตีกระสูบนะครับ มันจะเป็นเหยื่อตัว สุดท้ายเลย ถ้าสมมุติว่าเหยื่ออื่นที่ผมอยากเล่นแล้วมันไม่กัดอ่ะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เนี่ย มันก็จะทำผลงานให้ผมได้เสมอนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นนะแต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าสภาพมันเยินขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ก็ทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะดู เห็นไหมสวยไหม สวยเลยนะครับ แล้วก็อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ สีเดิมมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะออกคล้ายๆสีน้ำเลยเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆสีน้ำแล้วเป็นสีเขียวแล้วผมก็เอา สีคล้ายๆอะคริลิกไปแต้มมันนะครับ แต่รู้สึกว่าเวลาไปใช้งานแล้วมันไม่ได้ผลนะก็เลยให้ นาที่เขารับทำสีเหยื่อนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อน ก็จะทำสีคล้ายๆสีเหยื่อลูกปลาเลยนะ ก็จะคล้ายปลาปลาเข็มอะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะลองไปทดสอบใช้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นของ นี่เพื่อนให้มาเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของจานอาร์ตนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจำได้ไหมครับเนี่ยนะครับแต่น่าจะจำได้แหละ ตัวนี้ก็กัดดีนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็น เอส พี เหมือนกันนะครับอันนี้ ไว้ตกกระพงนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมสวยไหม ก็คอนเซปต์เจ้าสองตัวเนี้ย ผมจะให้ช่างเขาทำเป็นลักษณะ สีออกคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงให้มากที่สุดนะครับซึ่งผลงานที่ออกมาก็สำหรับตัวผมนะถือว่า สวยเลยครับก็คงไม่ได้ใช้แล้วแหละไอ้สองตัวเนี้ยก็คงจะเก็บแล้วครับเป็นเก็บสะสมนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ จะเก็บสะสมนะเพราะว่าสองตัวนี้นะครับมีคนให้มานะครับ เหยื่อมันไม่ได้แพงหรอกครับแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจนะก็อยากจะให้เพื่อนๆที่แบบว่ามีเหยื่อเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าสีถลอกถลอกนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ของน้าเขาไว้นะครับเขาชื่อน้าชาคิดบัณฑิตนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างตรงนี้นะใกล้ๆเนี่ยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้นะแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ย อย่างผมเนี่ยครับที่ส่งไปทำสีเนี่ยก็คิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อตัวนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถคัสตอมเองได้เลยนะครับว่าอยากได้สีไหนอะไรแบบไหนนะครับ ส่วนผมนี่ก็สั่งให้มัน อันนี้เป็นสีแบบว่า <laughs> สลิมสลิมหน่อยนะเพื่อนนะนะครับก็จะเป็นสีที่เขาฮิตกันนะครับก็ค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมดก็ประมาณ สี่ร้อยบาทนะครับนี่สี่ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะเพื่อนๆนะ รวมส่งกลับนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่มีเหยื่อที่มันสีมันเก่าแล้วมันพังแล้วนะครับก็ส่งไปทำสีใหม่ได้นะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆเหยื่อบางตัวมันไม่ได้มีราคาแพงอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเหยื่อที่แบบว่า เนี่ยพอคิดอะไรไม่ออกก็เอาตัวนี้เอามาตีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะเพื่อนนะ ถ้าส่วนมากผมตกกระสูบนะครับผมจะใช้เนี่ยสีแบบเนี้ย เนี่ย แล้ว แล้วผมเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่า เจ้าตัวเนี้ยสมมุตินะเหยื่อตัวเนี้ยมันกินแล้วครับตกวันนั้นแล้วมันกินแล้ว แต่ผมก็ไม่ใช้ตัวนี้นะผมจะลองเล่นเหยื่อตัวอื่นไปเรื่อยๆนะเพราะเราจะได้รู้ ลักษณะของเหยื่อนะครับบุคลิกของเหยื่อว่ามัน action มันออกเป็นยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าอยากให้ผมแนะนำหรือว่าสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับผมยินดีตอบนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องเกรงใจนะครับถือว่าเพื่อนตกปลาด้วยกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม Morethirteen ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ